เมื่อเราได้ลิงก์นะครับ ได้ลิงก์จากผู้แนะนำแล้วนะครับ เราก็จิ้มไปที่ลิงก์นะครับ ลิงก์จะพาเราไปที่ Play Store นะครับ Play Store เพื่อติดตั้งแอปที่ชื่อว่า Robot นะครับ ตัวนี้ครับเราก็กดติดตั้งเลยนะครับ กดติดตั้งเลยนะครับ ขุดฟรีนะครับ และเหรียญ ROX เนี่ยมีมูลค่าแล้วนะครับ สามารถซื้อขายผ่านกระดานเทรดได้แล้วนะครับ ไม่ต้องรอ AirDrop ไม่ต้องรอโปรเจกต์นะครับ ขุดกันเลยนะครับ ขุดกันเลย แล้วก็รีบๆนะครับ ติดตั้งแล้วก็เข้ามาขุดกันนะครับ เมื่อ เมื่อแอปติดตั้งเสร็จแล้ว เราก็เปิดครับ เปิดแอปครับ ก็กดคำว่าอนุญาตนะครับ กดคำว่าอนุญาตทั้งหมดนะครับ อนุญาตนะครับ กดอนุญาตไปนะครับอนุญาตนะครับไป ก็กดคำว่า กด next ผ่านไปเลยครับ earn your ROX นะครับ เพื่อจะขุดเหรียญตรงนี้นะครับ ให้เราปัดไปทางขวานะครับ ก็คือเอามือปัดไปอย่างเงี้ยครับ เพราะเขาให้เราปัด สามครั้งนะสามครั้ง เราก็มือปัดไปครับสามครั้งหนึ่งสองสามนะครับ แล้วก็มากดคำว่า earn ROX นะครับ การติดตั้งไม่ยากนะครับ ติดตั้งผ่านผ่าน Google นะครับ ผ่าน Google นะครับ Gmail Google ของเราตัวนี้นะครับ ห้ามไปกดคำว่า just start นะครับ เพราะ just start เนี่ยอย่าล็อกอินผ่าน just start นะครับ ให้ล็อกอินผ่าน Google นะครับ เวลาย้ายเครื่องเราจะได้ย้ายได้นะครับ ก็โอเคครับ ไปที่ Google นะครับจิ้มเข้าไป Google ติดตั้งผ่าน Google นะครับ เราก็เลือก Gmail ของเราครับ ว่าจะใช้ตัวไหนนะครับ ผมจะใช้ชื่อผมนะครับ รีวายนะครับเลวีนะครับ ก็เลือก Gmail ของเราที่จะใช้ติดตั้งนะครับ อันใดอันหนึ่งนะครับ เลือกเลยครับ เสร็จแล้วก็ทางระบบก็จะพ่วงนะครับ ระบบให้เรานะครับ เราก็ next ต่อไปนะครับ next มี สี่ ครั้งนะครับนี่ next ครั้งที่หนึ่งเราก็ next ครั้งที่หนึ่งไปไปนะครับกด next ไป แล้วก็เห็นไหมครับเขาจะบอก next ครั้งที่สองก็เป็นการสำรวจแอปนี่แหละครับ next ครั้งที่สองต่อไปก็ next ครั้งที่สามนะครับ กด next ให้ครบ สี่ ครั้งก่อนนะครับ next ครั้งที่สามนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ next ครั้งที่สี่ก็จะเป็นคำว่านะ complete นะครับ ก็จิ้มเลยครับ เป็นอันเสร็จสิ้นในการติดตั้ง นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดนะครับ start นะครับ start now นะ start now ตรงนี้นะครับ เพื่อทำการขุดเหรียญนะครับ ROX นะครับ แล้วเราก็ใช้คำสั่งขุดฟรีนะครับ start for free ตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไปเลย นะครับ เครื่องก็จะขุดให้เรา เห็นไหมครับ ขุดแล้วครับ นับถอยหลัง นะ สามชั่วโมง สามชั่วโมงเนี่ยเราก็ กลับเข้ามากด ได้อีกนะครับ กลับเข้ามากดได้อีกนะครับ ทุกๆสามชั่วโมงนะครับ เหรียญก็จะขึ้น ขึ้นมานะครับ ขุดฟรี แล้วเห็นไหมครับ ตอนนี้ เราสามารถเมื่อเหรียญมีตัวเลขเหรียญตรงนี้ เราก็สามารถ เซ็นถอนได้นะครับ ถอนได้ขายได้เลยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปวิธีการถอนนะครับ ตอนนี้ช่วยกันมาขุดก่อนนะครับ แล้วเราสามารถเชิญเพื่อนได้นะครับ โดยใช้ลิงก์เชิญนะครับ เชิญได้แค่ชั้นเดียวนะครับ เป็น Affiliate นะครับ ก็เราจะได้ค่า ค่าแนะนำชั้นเดียวนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนเรา ของรายได้ของลูกเราเท่านั้นนะครับ ก็รีบมาติดตั้งแล้วก็ไปเชิญเพื่อนนะฮะเพื่อรับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แล้วทุกๆสามชั่วโมงนะครับ เราก็เข้ามากด มันจะมีตัวให้เรามากดนะครับ เพื่อ เพื่อส่งเหรียญขึ้นในกระเป๋า balance ของเรา ในกระเป๋า balance ของเราตรงนี้นะครับ เหรียญ ROX นะครับ มีมูลค่าแล้ว รีบเข้ามาขุดนะครับ ติดต่อผู้แนะนำและก็ กดที่ลิงก์สมัครนะครับ เชื่อมระบบได้เลยนะครับ ฟรีครับ แพลตฟอร์มนี้ฟรีนะครับ ขุดเหรียญ ROX ฟรีนะครับ